พี่คะ เช็คบิลค่ะ
ได้ครับ
อืมแซ่บอยู่นะ
ทั้งหมด สองพัน บาทครับ
เออซีนไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เอ้าฉันลืมพกเงินสดมา งั้นไม่เป็นไรฉันขอสแกนจ่ายแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
อุ๊ยโทรศัพท์ฉันแบตหมดอ่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายเอง นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบใจนะซีนไว้คราวหลังฉันจะเลี้ยงแกคืนนะ
อืม
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
นี่พี่ซิน เพื่อนพี่คนนี้มันแปลกๆนะ ดูก็รู้แล้วอะว่ามันตั้งใจจะให้พี่เลี้ยงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอานะ ไปกลับกันเถอะ
อ้าวซินพัทเจอกันอีกแล้วนะ อืม อืมกับข้าวแค่นี้มันจะไปพออะไร เออพี่คะขอเมนูหน่อยค่ะ
เมนูครับ
อืมเอาขาหมูต้มยำปลาหมูมะนาวปลานึ่งมะนาวปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงพวกแกเองแกกับพัดเต็มที่เลยนะ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
อ๋อแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
กินสิ นี่ซินฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามื้อนี้ฉันจะเป็นคนจ่ายเองแกห้ามแย่งฉันจ่ายเด็ดขาดเลยนะ
ได้สิงั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
ไม่ต้องเกรงใจเต็มที่เลย
อิ่มหรือยังพัด อิ่มแล้วค่ะ พี่คะเช็คบิลด้วยค่ะ
ได้ครับ
เออซินฉันขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
อะไรวะ
โทษนะครับ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาทครับ
เออพี่คะ ขอสั่งอาหารเพิ่มหน่อยค่ะ เอากุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งเผาปลานึ่งมะนาวห้าตัวขาหมูทั้งหมดห่อกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเพื่อนฉันเป็นคนจ่าย
พี่คะ หนูเอาข้าวผัดกุ้งจานใหญ่สาม หมูมะนาวห้า แล้วก็ต้มยำกุ้งห้าห่อกลับบ้านเหมือนกันนะคะ
เออ เพื่อนคุณจะเป็นคนจ่ายจริงๆใช่ไหมครับ
จริงสิคะ ไม่เชื่อถามดูก็ได้ เมเม แกโอเคใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
เห็นไหมคะ ทีนี้พี่เชื่อหรือยัง
อ๋อครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนให้ไรเดอร์ของทางร้านอะไปส่งให้ที่บ้านให้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
กินฟรีอีกแล้วเว้ย โง่ซ้ำโง่ซ้อนจริง
เออคุณครับ คุณยังไปไหนไม่ได้นะครับคุณยังไม่ได้จ่ายเงินค่าอาหารเลย
จ่ายค่าอาหารก็เมื่อกี้เพื่อนฉันจ่ายไปแล้วไม่ใช่หรือไง
ยังนะครับ ก็เขาบอกว่าคุณจะเป็นคนจ่ายนี่ครับ
ฉันจ่ายบ้าปะเนี่ยฉันไปพูดตอนไหนว่าฉันจะเป็นคนจ่าย
ก็เมื่อกี้เขาถามคุณอยู่เลยว่าคุณโอเคไหมคุณยังตอบเขาเลยว่าโอเคนี่ครับ
ไม่รู้แหละฉันไม่ได้พูดฉันไม่จ่าย
ถ้าคุณไม่จ่ายผมจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เออเดี๋ยวก่อน แล้วค่าอาหารบนโต๊ะมันเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมด หกพันสองร้อย บาทครับผมคิดให้คุณ หกพัน ถ้วนแล้วกัน
ฮะกับข้าวแค่นี้เนี่ยนะหกพัน
แค่นี้ที่ไหนนะครับก่อนที่เขาจะกลับบ้านอ่ะเขายังสั่งกลับบ้านไปอีกตั้งเยอะเลยครับ
ก็ฉันไม่ได้เป็นคนสั่งอ่ะทำไมฉันต้องจ่ายด้วย
งั้นคุณก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะจ่ายดีๆหรือจะเข้าไปนอนในคุก
ก็ฉันไม่มีเงินอ่ะฉันจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้คุณตั้งหกพันอ่ะ
เออ งั้นเอาแหวนวงนี้มาจ่ายแทนสิครับ
จะบ้าเหรอจะให้ฉันเอาแหวนวงนี้ไปจ่ายแทนค่าอาหารเนี่ยนะ ไม่ได้หรอก
ได้สิครับ
ก็บอกไม่ได้ไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ก็มันเป็นของปลอมอ่ะ
เอาเร็วสิทำงานให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยถ้าวันนี้ล้างไม่หมดนะห้ามกลับบ้านเด็ดขาด เร็วสิ ล้างให้มันสะอาดสะอาด กระเด็นกระดอนไปแล้วเนี่ย